สวัสดี
สวัสดีค่ะลูกไม้ค่ะ
ไวว่านค่ะ
ลูกไม้ค่ะ
วันนี้นะคะก็เจอในรายการ Baiwan and Lookmai นะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ยอยู่ในห้องครัวด้วย
ท
เราจะมาทำมาม่าซัมยัง hot chicken ราเมงค่ะ ที่ห่างหายไปนานก็ต้องขอโทษเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะท้าต่อนะคะ
ำฮัตโต
ท้าต่อในช่องไออะไรนะ เดี๋ยวเราบอกทีหลังแล้วกันนะคะ คือเดี๋ยวบอกในคลิปหน้าดีกว่านะคะ
นี่นะ
เพราะว่าเดี๋ยวลืมนะ เพราะว่ามันลืมแล้วแหละ
เขา นึกคนหนึ่งออก
ว่าเป็นเพื่อนของเราเองนะคะ ที่ว่าลง YouTube เหมือนกัน
ท้าเขาด้วยดิ
แล้วก็ท้าสองคนนะคะ ก็จะเป็นช่องลูกไม้นะคะ แล้วก็เป็นช่องของเพื่อนนะคะ เราเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกทีหลังนะคะว่า
นี่ให้ดู
ท้าใครบ้างนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวให้ดูหน้าตานะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยวิธีการทำค่ะ
ได้เขาคนเดียวก็ได้
เราก็นะคะก็จะนำอันนี้เข้าไมโครเวฟนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเข้าไมโครเวฟก่อนนะ อันนี้ก็คือเราจะแบ่งครึ่งกันนะคะเพราะว่าไม่กล้ากินเยอะอ่ะ เดี๋ยวกลัวมันเผ็ดอ่ะ แต่แบบคือมันไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ ก็พริกซอสพริกเนี่ยมันใหญ่มาก
มีซอสพริก
แต่ แหม
กับงา
เดี๋ยวเราจะท้าต่อนะคะ
สาหร่าย
คือกินครึ่งนึงอ่ะ แบบแบ่งกับใครก็ได้ครึ่งนึง แล้วคุณต้องกินให้หมดภายใน1 นาที แค่ครึ่งเดียวน่าจะทำได้กันแน่นอน แล้วก็ห้ามกินน้ำด้วยนะคะ ถ้าสมมติพร้อมกัน ถ้าสมมติกินพร้อมกันหมดเลยอ่ะ ก็จะต้อง ทดสอบอีกว่าใครที่จะอดทนกั้นกินน้ำมากที่สุด ใครที่รีบกินน้ำนะคะ ก็เป็นคนแพ้ไปเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันเลยนะคะ อุ๊ย เส้นมันเริ่มแบบ มันเริ่มยังไงไม่รู้แหละ มันเริ่ม
ยังไม่ได้เวฟเลยค่ะนิ่มแล้ว
ใช่เริ่มนิ่มแล้วนะ
ไม่เอาเอาไว้ก่อน
โอเคนะจ๊ะ
คนอื่นเลย
แต่เรานะคะก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเราจะกินหมดหรือเปล่า เราจะกินไม่ได้แข่งกับพี่นะคะ ก็คือแบ่งกันเฉยๆนะ ส่วนให้จับเวลาอาจจะพูดผิดไปตอนแรกนิดนึงนะคะ ก็ต้อง sorry ด้วยนะจ๊ะ ก็คือว่า
I'm sorry
ถ้ากินไม่ทันภายใน1 นาทีนะคะ จะแข่งกันก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่อยากแข่งเพราะว่าเราต้องแพ้นะคะ เราจะเอาแบบนี้นะคะ คือแบบคิดเองเลยนะคะ ก็ค
ไม่ได้
ือของที่เรานะคะ เวฟเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ของเราได้แล้วแหละ นี่คือเสียงไมโครเวฟ โอ้ยกล้องคว่ำนะคะ
ขอซ่อมหน่อย
กล้องคว่ำแล้วค่ะ
มันร้อน
ของเราได้เร็วนะคะ ของเรานะคะเป็นถ้วยสีฟ้าแบบนี้
ร้อนไม่ได้ แข็งบอกแล้ว
แบบนี้ โอเคนะคะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือแบบแยกน้ำออกหมดแล้วนะจ๊ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะคะ เดี๋ยวจะ อยากจะให้ดูมากๆเลย นี่นะคะว่ามันจะเป็นยังไง อยากจะให้มาดูด้วยกัน ตามใจกันนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะตอนใส่เสร็จนะ โอเคค่ะ ก็มีอีกซองหนึ่งนะคะ เป็นสาหร่ายกับงานะคะ ก็พี่ใส่ลงมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรา ยังไม่ได้คนนั่นเอง นี่ เดี๋ยวขอ วางกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
เป็นไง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  สุดยอดจริง เป็นห่วงว่าเสียงอย่างงู้นอย่างนี้
โอเคเดี๋ยว
ฟังเสียงแล้วเป็นไง ๆผมเลยโอ้โหประทับใจมาก
จะคนกันก่อน
ชอบจริงๆ
นี่นะ
ขอโทษ ชอบเบนจามินเนี่ย ก็ถูกต้อง อยากฟังเสียงเบนจามินไหม ฟังเพลงลำเต้ยของครูเบนจามินได้ไหม
กลิ่นมันแบบ
24
มันลืม
2 4
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ภายใน1 นาที
เขากินไปแล้ว
โอเค ขอเตรียมตัวก่อนนะคะ ขอทำใจก่อนแป๊บนึงนะ นะคะอาจจะมีเสียงรบกวนไปบ้างนะคะ โอเค 9กินนะคะ
ไม่ได้หรอก
เห็นหน้าไหม คือ ตอนนี้นะคะ เห็นผมยุ่งๆนิดนึงนะ จะได้ไหมอ่ะ